สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับรวมถึงผู้ติดตามช่องแมนยูล่าสุดทุกคนนะครับมาฟังสรุปข่าวแมนยูล่าสุดประจำวันนี้นะครับว่ามีสาระอะไรกันบ้าง ล่าสุดนะครับมีข่าวรายงานว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยใกล้จะปิดดีลมาเทอุสกุนย่าเข้ามาร่วมทีมได้แล้วนะครับและถ้าเกิดว่าพวกเขาปิดดีลคุนย่าได้นะครับพวกเขาเนี่ยก็มีแนวโน้มจะเซ็นสัญญาอีกรายหนึ่งนั่นก็คือผู้เล่นตำแหน่งหมายเลข10แต่ตอนนี้ยังไม่ระบุนะครับว่าเป็นใครซึ่งก็กำลังอยู่ในระหว่างการพิจารณาของบอร์ดบริหารและก็เหล่าบรรดาสตาฟโค้ชรวมถึงอโมริมอยู่นะครับในเรื่องของมันคุ้มหรือเปล่ามันจะแพงเกินไปไหมค่าเหนื่อยอะไรยังไงเนี่ยเขากำลังคุยกันอยู่นะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับการที่จะได้ผู้เล่นหมายเลข10เข้ามาเพิ่มอีกคนนึงเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขสำคัญของแมนยูด้วยนะครับนั่นก็คือการปล่อยนักเตะบางรายออกจากทีมเพื่อให้สอดคล้องกับกฎการเงินหรือที่เราเรียกว่ากฎ Financial Fair Play นั่นแหละครับทุกคนตามที่คนเข้าใจมาก่อนหน้านี้นั่นแหละฮะเพราะถ้าเกิดว่าไม่ทำแบบนี้เนี่ยมันจะผิดกฎนะครับแล้วก็อาจจะมีการตัดแต้มอาจจะให้ตกชั้นไปก็ได้นะครับเหมือนที่แมนซิตี้เคยโดนคดีมาแต่ถ้าว่าแมนซิตี้ก็รอดไปนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขารอดยังไงนะฮะแหล่งข่าวเบื้องต้นยังได้อธิบายเสริมเพิ่มเติมนะครับว่าดูเหมือนว่าในตอนนี้สโมสรแมนยูเนี่ยมีข่าวเชื่อมโยงกับรายันเซอร์กี้ดาวรุ่งพรสวรรค์จากโอลิมปิกลียงซึ่งเป็นนักเตะที่แมนยูจับตามองมาระยะหนึ่งตั้งแต่มีการแข่งขันในรายการยูโรปาลีกและก็มีแนวโน้มชัดเจนมากขึ้นหลังจากที่เจ้าตัวออกมายืนยันอย่างเป็นทางการว่าอยากจะย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้เพื่อหาความท้าทายใหม่ๆในอาชีพการค้าแข่งของเขาซึ่งรายันเซอร์กี้ในตอนนี้นะครับก็เป็นผู้เล่นที่มีความสามารถเฉพาะตัวสูงมากเล่นได้หลายตำแหน่งไม่ว่าจะเป็นแนวรุกกลางรุกปีกซ้ายหรือแม้กระทั่งตำแหน่งอยู่ตัวอิสระหน้าเป้านะครับมีความคล่องตัวสูงมากแถมเจ้าตัวเนี่ยยังเป็นคนที่จ่ายบอลในจังหวะสำคัญสำคัญได้แม่นยำอีกด้วยแม้ว่าเซอร์กี้นะครับจะอายุเพียง 20 ปีแต่ทว่าทางเซอร์กี้เนี่ยก็ผ่านเกมลีกเอิงมามากกว่า 100 นัดซึ่งถือว่าเป็นประสบการณ์ที่หาได้ยากในนักเตะวัยนี้และหากพิจารณาจากค่าตัวที่อยู่ประมาณ 25 ล้านปอนด์เนี่ยถือว่าเป็นราคาค่าตัวที่เหมาะสมกับนักเตะระดับพรสวรรค์แบบเขาเมื่อเทียบกับศักยภาพและการเติบโตในอนาคตนะครับซึ่งแน่นอนว่าดีลของเซอร์กี้เนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องของการเสริมความลึกเชิงเทคนิคในทีมเท่านั้นแต่ยังสะท้อนให้เห็นถึงวิสัยทัศน์ใหม่ของสโมสรภายใต้การดูแลของเซอร์จิม แรตคลิฟและกลุ่มทุนอินออสที่เน้นการสร้างทีมจากผู้เล่นวัยหนุ่มที่มีศักยภาพในระยะยาวมากกว่าการทุ่มเงินซื้อนักเตะที่มีชื่อเสียงราคาแพงเหมือนที่ผ่านมาและหากทุกอย่างลงตัวเนี่ยรายันเซอร์กี้นะครับอาจจะเป็นอีกหนึ่งจิ๊กซอว์สำคัญในแผนการยกเครื่องใหม่ของแมนยู ยุคใหม่ที่รูเบน อโมริมนั้นกำลังที่จะสร้างมันใหม่ขึ้นมากับมือกับเซอร์เจมส์ แรตคลิฟแล้วก็กลุ่มทุนนีออสนะครับแล้วทุกคนคิดเห็นอย่างไรครับดีลของไรยันเซอร์กี้อยากจะให้ย้ายเข้ามาสู่แมนยูไหมหรือไม่อยากให้ย้ายสามารถคอมเมนต์นะครับเพื่อมาพูดคุยกันได้เลยนะครับผมอันนี้ก็ตามรายงานจากผู้สื่อข่าวฟาบริซิโอ โรมาโน่เลยนะที่ออกมารายงานแจ้งให้ทุกคนมาเพื่อทราบกันเด้อ ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากข่าวออฟไซด์นะครับที่ออกมารายงานว่าเจสันวิลคอกผู้อำนวยการฝ่ายเทคนิคคนใหม่ของแมนยูนะครับกำลังเดินหน้าพยายามทำทุกอย่างเพื่อที่จะคว้าตัวฟานโกมาสตันตูโอโนมิดฟิลด์วัย 16 ปีจากสโมสรลิเวอร์พูลมาร่วมทีมแมนยูให้ได้ในช่วงซัมเมอร์หน้าโดยหวังว่าจะให้นักเตะรายนี้วัย 16 ปีรายนี้เนี่ยอยู่ในทีมอะคาเดมี่ก่อนนะครับประมาณสัก 1-2 ปีแล้วค่อยดันขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่อีกครั้งหนึ่งตามลำดับขั้นตอนซึ่งแหล่งข่าวเบื้องต้นนะครับก็ได้อธิบายเพิ่มเติมว่าเจสันวิคอกเนี่ยให้ความสำคัญกับดิวนี้มากๆเลยนะครับเพราะมองว่านักเตะวัย 16 ปีรายนี้เนี่ยเป็นเป้าหมายลำดับสูงสุดในการเสริมความแข็งแกร่งระยะยาวให้กับแมนยูแม้ในขณะนี้ยังไม่มีการปิดดีลอย่างเป็นทางการแต่ทว่าการเจรจาเบื้องต้นเนี่ยได้เริ่มขึ้นแล้วโดยเจสันวิคอกนะครับเป็นคนที่ไปดีลเองกับมือซึ่งอยู่ในขั้นตอนแล้วก็มีความคืบหน้าในทิศทางเชิงบวกอยู่สำหรับฟานโกมาสตันตูโอโนนะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งในแข้งดาวรุ่งพรสวรรค์ที่ถูกจับตามองมากที่สุด ในโซนอเมริกาใต้อย่างเช่นอาร์เจนตินาบราซิลเพราะว่านักเตะรายนี้เนี่ยมีทักษะทางเทคนิคสูงมากเล่นได้หลายตำแหน่งในเกมรุกและยังได้รับการยกย่องจากแมวมองหลายสโมสรระดับท็อปในยุโรปไม่ว่าจะเป็นเรอัลมาดริดแมนซิตี้บาเยิร์นมิวนิกบาร์เซโลนานะครับที่ต่างก็ชื่นชมว่านักเตะรายนี้เป็นเด็กที่มีของเหมือนเมสซี่เลยนะเพราะว่าเป็นสัญชาติอาร์เจนตินาเหมือนกันอย่างไรก็ตามนะครับดูเหมือนว่าสโมสรแมนยูเนี่ยมีความเชื่อว่าโปรเจกต์ในการพัฒนาเยาวชนของสโมสรบวกกับการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างที่ชัดเจนขึ้นตั้งแต่เซอร์จิม แรตคลิฟเข้ามาซื้อหุ้นแล้วก็เป็นผู้บริหารเนี่ยจะช่วยโน้มน้าวใจให้ดาวรุ่งรายนี้นะครับเลือกย้ายมาสโมสรแมนยูได้แน่นอนนะครับมีการเสนอโปรเจกต์นั่นนี่ให้กับเด็กแล้วก็ให้เด็กเนี่ยสนใจย้ายมาอะไรประมาณนี้แหละซึ่งแน่นอนว่าหากดีลนี้ประสบความสำเร็จนะครับมันก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งก้าวของยุคฟื้นฟูแมนยูที่ไม่ได้หวังแค่ความสำเร็จในระยะสั้นเท่านั้นแต่ทว่าต้องการสร้างทีมแบบความมั่นคงระยะยาวอย่างแท้จริงนะจ๊ะ ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับที่เรามารายงานว่าวิกเตอร์โยเคเรสกองหน้าทีมชาติสวีเดนของสปอร์ติ้งลิสบอนกำลังจะกลายเป็นหนึ่งในนักเตะที่จะย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้โดยว่ากันว่าจุดหมายปลายทางของวิกเตอร์โยเคเรสนั่นก็คือพรีเมียร์ลีกซึ่งมี2ทีมที่ให้ความสนใจเขาอย่างจริงจังนั่นก็คือสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและก็สโมสรอาร์เซนอลอย่างไรก็ตามถึงแม้ว่าจะยังไม่มีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการทั้งสองสโมสรแต่ถ้าว่าค่าตัวของเขาเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณ 60-65 ล้านยูโร หรือราวๆ 52 ถึง 56 ล้านปอนด์ที่ทางสโมสรสปอร์ติ้งลิสบอนนั้นได้ตั้งเอาไว้และในช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้นะครับนักเตะก็มีความประสงค์อยากจะย้ายทีมเช่นกันนะครับเพื่อหาความท้าทายใหม่ๆในอาชีพการค้าแข้งข่าวเบื้องต้นยังได้อธิบายเสริมเพิ่มเติมไว้ด้วยนะครับว่าก่อนหน้านี้เนี่ยทางโยเคเรสนะครับเกือบจะย้ายไปสโมสรอาร์เซนอลแล้วเพราะว่าสโมสรอาร์เซนอลเนี่ยได้เสนอราคามาแพงกว่าแมนยูและอีกอย่างนะครับอาร์เซนอลก็มีโอกาสได้ไปเล่นในรายการ UCL UEFA Champions League ซึ่งก็เป็นสิ่งที่นักเตะต้องการอยู่แล้วนะครับเพราะว่านักเตะเนี่ยอยากไปเล่นในรายการ UEFA Champions League แต่ถ้าว่าสถานการณ์มันเปลี่ยนไปนะครับหลังจากที่แมนยูได้ผ่านเข้าไปเล่นในรายการยูโรปาลีกในรอบชิงชนะเลิศซึ่งถ้าหากว่าแมนยูสามารถเป็นแชมป์ยูโรปาลีกได้นะครับแมนยูก็จะคว้าตั๋วไปเล่นในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้นั่นเองและสิ่งนี้แหละก็เลยทำให้วิกเตอร์โยเคเรสนะครับสองจิตสองใจว่าจะย้ายไปสโมสรไหนกันแน่แต่อย่างไรก็ตามนะครับก็มีการคาดการณ์กันว่าถ้าแมนยูได้ตั๋วไปเล่นในรายการ UCL เนี่ยโยเคเรสนะครับเขาจะเลือกสโมสรแมนยูแน่นอนโดยที่ไม่สนเม็ดเงินอะไรทั้งสิ้นเนื่องจากว่านะครับเขาเนี่ยมีความสัมพันธ์ที่คุ้นเคยกับรูเบน อโมริมแล้วก็สนิทชิดเชื้อเหมือนกับพ่อกับลูกกันเลยนะครับในส่วนนี้ที่เขาอธิบายมานะฮะและยังไม่พอเพียงเท่านี้ด้วยนะครับดูเหมือนว่าถ้าเกิดโยเคเรสเลือกมาสโมสรแมนยูมาอยู่กับอโมริมเนี่ยทางสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับอาจจะลดราคาค่าตัวของโยเคเรสให้แมนยูก็ได้นะครับอาจจะลดลงจาก60ล้านยูโรเนี่ยเหลือประมาณสัก55ล้านยูโรหรือไม่ก็50ล้านยูโรก็ได้นะครับเนื่องจากว่าทางอโมริมโยเคเรสแล้วก็สปอร์ติ้งลิสบอนเขามีความสัมพันธ์แล้วก็มีสัญญาใจกันอยู่ในส่วนนี้นะฮะก็คงจะประมาณนี้แล้วครับสำหรับวิกเตอร์โยเคเรสเราก็ต้องมาติดตามกันต่อไปนะว่าหลังจากที่แมนยูปิดดิวคุนย่าแมนยูปิดดิวหมายเลข10แล้วก็ดิวต่อไปเนี่ยจะเป็นดิวของโยเคเรสหรือเปล่านะครับอันนี้ต้องมารอลุ้นกันอีกทีนะขอให้เจ้าตัวเลือกย้ายมาแมนยูแล้วกันเนาะ ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากกิมมีสปอร์ตนะครับที่ออกมารายงานว่าสโมสรแมนยูนะครับส่งสเกลไปจับตามองแวเดอร์สันแบ็คขวาชาวบราซิลของโมโตโกอย่างใกล้ชิดและมีแนวโน้มจะยื่นข้อเสนอในช่วงซัมเมอร์นี้เลยโดยเร็วที่สุดซึ่งมีการประเมินราคาค่าตัวอยู่ที่30ล้านปอนด์อย่างไรก็ตามนะครับเส้นทางในการคว้าตัวแข้งวัย23 ปีรายนี้มาร่วมทีมกับแมนยูเนี่ยเหมือนจะไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับเพราะว่าก็ยังมีสโมสรคู่แข่งอย่างสเปอร์สโมสรคู่แข่งในพรีเมียร์ลีกกำลังเป็นทีมที่อยู่ในแนวหน้านะในการที่จะปิดดีลนักเตะรายนี้เพราะว่าพวกเขาเนี่ยได้เริ่มเจรจาก่อนแมนยูนั่นเองแล้วก็มีการคุยกัน ไปก่อนแมนยูแล้วนะครับอย่างไรก็ตามนะครับถ้าหากว่าแมนยูไม่สามารถปิดดีลนักเตะรายนี้ได้พวกเขาเองเนี่ยก็ยังมีตัวเลือกสำรองอยู่เยอะแยะมากมายเลยนะครับไม่เสียดายเลยที่จะปิดดีลไม่ได้นะสำหรับนักเตะรายนี้ถ้าเกิดว่าไม่ได้ก็ปล่อยไปนะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อเสื้อฟุตบอลเสื้อกีฬาสโมสรต่างๆนะครับสามารถคลิกลิงก์ด้านล่างที่ผมแปะเอาไว้ได้เลยนะครับเป็นลิงก์ของ Lazada ซึ่งร้านนี้ผมบอกได้เลยว่าการปักเสื้อการเย็บเสื้อเนี่ย โคตรดีมากเลยนะครับซึ่งเขาจะใช้ปักในการเย็บตาสโมสรนะครับไม่ได้ใช้พวกสติกเกอร์พลาสติกในการติดนะครับรับประกันได้เลยว่าดีมากและอีกอย่างเนี่ยราคาก็ดีเหมือนกันนะครับไม่ถึงพันเลยราคาอยู่ที่ประมาณหลัก300ถึง500เองนะครับทุกคนถ้าสนใจคลิกลิงก์ได้เลยนะครับสุดท้ายนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ